คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนทำ
สวัสดีครับทุกคนผมเปรม Prem Sident นะครับก็วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ลองเซ็ตผมตาม TikTok นั่นเองครับก็คือว่าเรื่องมันเริ่มจากว่าเราเจอแบบคลิปสอนเซ็ตผมใน TikTok คือเยอะมากแล้วเราก็เลยแบบโอเคเราอยากลองทำดูบ้างเนาะอาจจะเอาไว้ใช้แบบตอนไปเที่ยวหรือตอนไปเรียนอะไรอย่างงี้ก็ลองไป adapt ดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูที่ทรงแรกกันเลยเนาะ
ผมยาวปิดตาอย่างเงี้ย
อืม
เซ็ตไงดี
ขั้นแรกก็หวีหาแสกเราก่อน แสกให้เจอ แสกให้คม รอไหนก็แสกตรงนั้น ไป ที่คาดผมใส่เข้าไป แล้วก็จับทรงมันหน่อยหนึ่งไดจนกว่าจะแห้ง ไดเข้าไป สเปรย์สองทีฟืดๆ อืม แกะ
โอเคจากที่เราดูมานะขั้นแรกก็คือเขาจะหวีแสกผมก่อนหาแสกตัวเองกันเออหลังจากนั้นเขาก็จะเอาที่คาดผมมาคาดแล้วก็เอาไดร์เป่าๆเนาะแล้วก็ฉีดแบบสเปรย์ล็อกแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาเป็นทรงเลยโอเคก็ฟังดูง่ายอยู่นะเดี๋ยวเราก็ไปลองทำกันดูเนาะโอเคครับก็คือที่เราดูคลิปมานะเหมือนว่าผมเขามันจะเปียกๆนิดนึงเราก็เลยไปเอาน้ำมาลูบผมหน่อยให้ผมมันเปียกๆมันแบบเขามันอาจจะช่วยหรือเปล่าเริ่มแรกเราจะต้องเริ่มแสกกันก่อนนะครับก็คือใช้หวีแสกหาแสกของตัวเองไปเลยนะครับ เราจะแสกประมาณนี้ดีไหม ทุกคนจะสังเกตได้ว่าที่เราย้อมมามันปูนดำมันเริ่มขึ้นแล้วเนาะ โอเคมาเราแสกแสกประมาณนี้นะ แล้วก็ไปไดเนาะเป็นระดับร้อนสุด โอเคเราก็ไดผมมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะคิดว่าน่าจะได้แล้วแล้วก็จะลงสเปรย์ล็อกเลยเนาะ กลิ่นแรงมากแล้วก็เอา เอ้ยเป็นไงได้แล้วก็ง่ายอยู่นะง่ายอยู่นะเพื่อนๆว่าไงบ้างเออหนึ่งสองสามสี่ โอเคทรงแรกก็ง่ายๆอย่างนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูทรงที่สองกันเลยนะครับ เดี๋ยวลืมใส่แว่นโอเคครับหลังจากที่เราทำทรงแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปที่สองต่อแล้วนะว่ามันจะทำยังไง อ่ะขยุ้มหัวเออไดก็คือแสกแล้วก็ได ใช้ที่หนีบ ม้วนขึ้นอ่า โอเคใช้แว็ก อ๋อ โอเคครับทรงที่สองนะก็คือเขาจะเริ่มจากขยุ้มหัวแล้วก็ไดผมขึ้นไปแสกออกมาให้แบบมันเสยๆไปข้างหลังแล้วหลังจากนั้นใช้ที่หนีบผมนะหนีบหนีบตรงเนี้ยเออแล้วก็หนีบปลายผมข้างบนแล้วก็ให้มันจังวีจังวีลงมาเออแล้วก็ทาแว็กซ์ก็จบแล้วเออก็ดูง่ายอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาแสกหาแสกมันดีกว่าเดี๋ยวน่าจะง่ายกว่าเออโอเค โอเคหลังจากเราไดได้มาประมาณนี้แล้วครับโอเคตอนนี้คือมันดูดูเป็นทรงใหม่แล้วแต่ว่ามันยังไม่จบนะเราต้องใช้ที่หนีบผมด้วยอุ้ย
อะไรตก
ก่อนอื่นก็ร้อยร้อนๆก่อนเนาะว่าจริงๆทรงนี้ได้อยู่นะเนี่ยกลายเป็นทรงใหม่ได้เลยได้ปะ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 โอเคคลิปนี้จะแกล้งฉันไหมเราใช้อ่ะที่หนีบผม รอยังวะอุ้ยโอเครอแล้วรอแล้วใช้ที่หนีบผมม้วนผมตรงนี้เป็นจงุ้ยลงมา ได้ปะเออเออใช่ประมาณนั้นแล้วก็เท่าที่ดูเขาหยิบผมขึ้นมาข้างหน้านิดนึง นิดนึงนิดนึงแหละเออ แล้วก็อึบ บิดขึ้นมา ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวนะ โอเคประมาณนี้ละกันโอเคเพื่อนๆว่าไงว่าโซนนี้เป็นไงบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด <laughs> แบลโอเคแล้วก็แล้วเขาตบท้ายด้วยแว็กซ์เออลืมเลยประมาณนี้หยิบขึ้นมา นี่นิดนึงนิดนึง เออเป็นไงโอเคทรงที่สองก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูทรงที่สามกันนะครับ ฮึบอ่ะ อ่ะหลายคนอ่ะงงโอเคที่เราต้องเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างทางการนิดนึงเราก็เลยเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับทรงผมของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือเขาจะใช้ไดร์เนี่ยยกโคนก่อนเนาะ หลังจากนั้นเขาก็ใช้หวีที่ซี่ห่างแบบนี้ เออ เข้าใจหน่อยลายมันคือทางบ้านมีอยู่แค่นี้ลายมันก็จะน่ารักหน่อย ให้ใช้หวีที่ซี่ห่างนะ ทาเจล แล้วก็เสยขึ้นไป แล้วก็ปาดจังไวเลยผม ให้มันจะงุ้ยลงมานิดนึง ก็ฟังดูง่าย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 ก็อย่างแรกเลยเนาะ ไดร์ยกโคน <laughs> ทำอะไร โอเค เราว่าเราน่าจะได้มาประมาณนึงแหละ ทีนี้เราไม่มีเจล ไม่มีตังค์ เราก็จะประยุกต์นะครับ ใช้น้ำแทน น้ำ อุ้ยคุมโทนไหม เข้ากันเนาะ เข้ากันอยู่เนาะ สีชมพูพอดีเลย ใช้ เอ่อ หวีจุ่มน้ำแล้วก็ปาดไป ช่วยปะวะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ โอเค จุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็ เออ ได้ขึ้นเยอะ โอเคขึ้นเยอะ อ่ะ เออ โอเค เขาลางเริ่มมา ตรงเริ่มได้ ว่าไปนั่น อุ้ย เอาจริงอีกก็ ก็ได้อยู่นะ โอเค ผมก็คือชุ่มประมาณนึงละ เราใช้หวี โอเค อันนี้ขึ้นไปนิดนึง ฮะ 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 ทำไมทำแล้วเหมือนสิงโตเพิ่งตึก เดี๋ยวเอาใหม่ มัน มันต้องมีอะไรผิดพลาด โอเค ประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ โอ้ย เราใช้แว็กซ์นะครับ ป้ายมา นิดนึง เท่านี้ก็ ไป ประมาณนี้ นิดนึงนะ เดี๋ยว โอเค ก็คือจะเอาปลายผมออกมาแบบ โอเคมาก็คือ วึบ ทุเรศมากมึงมันมันโอ้โอ้มึงมันไม่เหมือนเขาทำเลยอะเอ่อ ได้เท่านี้แหละเออเป็นไง <laughs> โอ้ยไม่ไหวเหี้ยมากเลยอะคือแบบดูในกระจกแล้วเหี้ยมากเลยโอเคเพื่อนๆว่าไงสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเซ็ตผมตาม TikTok ในวันนี้โอเคเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับคิดว่าทรงหนึ่ง สอง สามทรงไหนโอเคกว่ากันสำหรับเราเราคิดว่าทรงที่ง่ายประหยัดเวลาสะดวกดีก็คือทรงแรกเนาะทำง่ายแล้วก็ไม่ยากส่วนทรงที่สองทรงที่สามก็คือโอเคนะแต่อืมถ้าถ้าวันไหนว่างๆอ่ะเออทำได้แต่ถ้าวันไหนรีบๆอ่ะเอออย่าทำขี้เกียจอย่างเช่นอีทรงที่สามโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเกิดชอบเนี่ยก็กด Like กดติดตามกดกระดิ่ง ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย